เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ผมก็อยู่ที่โรงงานร้างนะครับผมมันมีพื้นที่ใหม่เกิดขึ้นมาในโรงงานร้างนะครับผมเป็นชั้นใต้ดินนั่นเองนะครับผมก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะกำจัดซอมบี้ด้านบนให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยลงไปที่ชั้นใต้ดินกันนะครับไม่รู้ว่าชั้นใต้ดินมีอะไรนะก่อนหน้านั้นนะครับกำจัดซอมบี้ด้านบนให้หมดก่อนนะครับแล้วก็เอาของจากด้านบนก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมต้องมาเปิดวาล์วตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคเพราะว่าถ้าไม่ปิดวาล์วตรงนี้นะครับมันจะเอากล่องไม่ได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวกำจัดพวกนี้ก่อนโอเคฟันมาก่อนฟันมาก่อนนะครับผมของที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับเป็นของเหลือจากคลิปก่อนหน้าเลยนะครับผมพวกคาตานะพวกอะไรต่างๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาที่ตรงนี้กันก่อน นี่ได้ของเดิมๆนะครับผมได้ของเดิมๆตอนที่เราเปิดโกดังเลยนะครับเป็นปกตินะพวกนี้แต่ด้านล่างนี้ไม่แน่นะครับอาจจะได้ของดีกว่านี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาที่ฝั่งนี้กันก่อนนะครับนี่มีพวกนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวต้องไปเก็บด้านนอกด้วยนะครับมันน่าจะมีคนนอนเสียชีวิตอยู่นะถ้าที่จำไม่ผิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดตรงนี้เอาตรงนี้มาใส่ก่อนโอเคเหมือนน้องหมาผมจะหิวนะ รู้สึกเหนื่อยนะครับน้องหมาโอเคกำจัดไอ้อ้วนนี่ก่อนอุ้ยลดลงไป9เลยไม่เป็นไรมันลดลงไม่เยอะนะครับเพราะว่าเรามีเกาะอยู่โอเคฟันมาก่อนโอเคเรียบร้อย ฝั่งนี้นี่ไงเจอแล้วนี่เอาพวกนี้ก่อนเอ้ยพวกนี้มาพวกนี้มาน้องหมาช่วยด้วย น้องหมาเหมือนจะไม่มีแรงนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวขอค้นก่อนแล้วค่อยให้อาหารน้องหมากัน นี่ได้อะไรโอ้มีระเบิดนะครับผมระเบิดเอาตัวนี้ไปแลกก็ได้นะน้องหมาไอ้พวกนี้กล่องหมายังไม่ได้ใช้เลยกินแครอทกันอันนี้น้องหมาให้ไป1ก้อน โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปที่ด้านล่างกันนะครับ ทางนี้เดี๋ยวตรงขอเก็บตรงนี้ก่อน โอเคเรียบร้อย ไปลงไปที่ด้านล่างกันนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรนะด้านล่าง โอเคไอ้ซอมบี้ผิวซีดนะครับจับมันก่อนนะเฮ้ยตรงนั้นมีไฟฟ้าว่ะ เป็นไฟฟ้านะครับผมเราต้องมาอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นทางเข้าอ่ะ โอเคนี่ไงนี่ไงมีสวิตช์โอเคเปิดเรียบร้อย เราต้องกลับมาที่ด้านนี้ก่อนเพื่อดูก่อนนะครับ โอเคน่าจะพลังงานไม่พอนะเราน่าจะเข้าไม่ได้นะครับผมโครงกระดูกในตู้เสื้อผ้าสำรวจชั้นใต้ดินนะครับโอเคเอ้ยมีไอ้ปีศาจเอ้ยฟันก่อนฟันก่อน เอ้ยไอ้ซอมบี้ผิวซีดโอเคเรียบร้อยอุ้ยหัวขาดไปเลย โอเคฝั่งนี้นี่เจอแล้วเอ้ยไอ้ยักษ์ว่ะไอ้ยักษ์ไม่เป็นไรมันตีนิดเดียวตีนิดเดียวครับลดลงไป3ฟันตรงนี้แหละไม่หนีครับไม่หนีฟันมันก่อนโอเคเรียบร้อยเข้าไปก่อนเฮ้ย โดนไฟช็อตเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะเดี๋ยว เข้าไปได้ไหมตรงด้านบนมันมีไอ้นี่นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเคปิดก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าได้อะไรบ้างตรงนี้ ได้แล้วเฮ้ยนี่ไง เป็นเหมือนเฟืองของมอเตอร์นะครับผมนี่ผมได้ไอ้ตัวนี้มาโอเคเดี๋ยวเราแลกกับตัวไหนได้บ้างเนี่ย หมวกเดี๋ยวนี่ไงหมวกใกล้จะพังแล้วเปลี่ยนเลย โอเคตัวนี้ไม่เอานะครับผมอย่าเพิ่งเอาดีกว่าเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งนั้นก่อนตรงนี้เปิดอะไรได้ไหมไม่ได้โอเคไปดูที่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่เปิดเลยเฮ้ยมีไอ้ยักษ์อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวฟันไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ยักษ์นะครับไอ้ยักษ์ฟันมันฟันอุ้ยลดลงไป10เลยโอ้โหแสดงว่าเมื่อกี้หมวกช่วยได้นะครับผมโอ้โห ชุดช่วยได้เยอะเลยนะเมื่อกี้เนี่ยโอเคเอาดาบมานะครับตัวนี้เกาะใกล้จะพังแล้วไม่เป็นไรนะ โอเคโอ้โห ตรงนี้มีอะไรบ้างโอเคนี่ไงได้มาอีกหนึ่งนะครับผมเป็น2อันในตัวนี้แลกกับอะไรได้บ้างไหม ชุดนะครับชุดนี่ชุดผมใกล้จะพังแล้วกางเกงด้วยโอเคเอาตัวนี้มาใส่เอาตัวนี้มาใส่น็อตไม่เอาโอเคน่าจะเฮ้ยอะไรเนี่ย เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม น่าเสียดายคุณรู้มากเกินไปอ้าวใครเนี่ยสรุปมันเป็นใครตัวเนี้ย เก็บมันซะ เอ้า ตาย เอ้าผมตายเฉยเลยเมื่อกี้เอา จากโลกหลังความตายหลบหนีออกจากแคมป์เอาแสดงว่าเราไม่ตายนะครับผม เหมือนเกาะจะช่วยเราไว้นะหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมต้องหาทางออกก่อนไอ้ตัวนี้นักจู่โจมนะครับผมโอเคฆ่ามันก่อนแล้วกัน มันบอกว่าให้เราออกจากแคมป์นะครับแสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกไอ้นี่ก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้นะครับผมแต่มันมีเยอะซะเหลือเกินตอนนี้แต่ผมจะฆ่ามันให้หมดเลยในแมปนี่แหละต้องฆ่าให้หมดนะครับตอนนี้ค้นของก่อน เราต้องเอาของที่จำเป็นกลับไปก่อน มีอาหารมียานะครับมีน้ำมีอาหารกระป๋องโอเคพวกนี้เอาไม่ได้ไม่เอา ด้านล่างก็มีเหรอเดี๋ยวผมจะลงไปที่ด้านล่างก่อนไอ้ตัวนี้เก็บไว้ก่อน ไปฆ่ามันที่ด้านล่างก่อน มีตัวหนึ่งแถวนั้นอะโอเคมันหันหลังพอดีนะครับมันหันหลังพอดีเอ้ยฟันฟันฟันตายเรียบร้อยมีตรงนั้นตัวหนึ่งว่ะ โอเคฟันฟันอุ้ยอุ้ยสี่ครั้งสี่ครั้งโอเคเราจะฆ่าตัวนี้นะครับเฮ้ยมี3ตัวว่ะไม่3ตัว3ตัวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราจะล่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรื่องยังไม่จบแค่นี้หรอกแต่เท่าคุยกับใครวะ เดี๋ยวผมจะมาที่ฝั่งนี้ก่อน โอเคนี่กำจัดไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับผมจะกำจัดให้หมดแมปเลยพวกนี้มันลักพาตัวเรามาเมื่อกี้ให้ลูกน้องยิงเราด้วยนะไอ้ตัวนี้ โอเคเอ้ยมีตัวหนึ่งว่ะเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน นักจู่โจมนะครับไอ้ตัวนี้มีตัวเดียวฟันฟันเอ้ยมันมีซาบาต้าว่ะนี่ จะมาสู้คาตานะได้ไงไอ้ตัวนี้มีคือตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะไล่เก็บให้หมดเลยนะทุกตัวเลยนะ ฟันฟันเรียบร้อย เสร็จหมด โอเคที่เหลือแค่พวกเดียวใช่ไหมเดี๋ยวเอาไอ้พวกนี้ก่อน พวกนี้ก่อน โอเคฟันฟันตายดิน้องหมาช่วยด้วยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ไอตัวนี้ฟันยากอะเนี่ยเกาะมันแข็งเว้ยโอเค ฝั่งนี้เป็นรถนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอีกเข้าไปข้างหลังก่อนเพราะว่ามันมีบ้านนะครับผมมันประตูทางเข้านี่ไงเดี๋ยวเข้ามาที่ด้านหลังก่อนโอเคขนของก่อนนะครับ เหมือนจะเป็นของเดิมๆนะครับผมส่วนมากจะเป็นอาหารนะอาหารกับน้ำแล้วก็ยาซะส่วนใหญ่นะครับที่ค้นมาด้านในไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไปฆ่าตัวตรงรถกันดีกว่าโอเครอบเข้าไปนะครับรอบเข้าไป ฟันจากด้านหลังเรียบร้อยอุ้ย3นัดตายเดี๋ยวคนดูซิว่าได้อะไรบ้างรถทหารน่าจะมีปืนอยู่มั้งในนี้นี่ไงมีปืนด้วยนะครับผมมีสายพานแล้วก็ปืนแลกกับอะไรได้บ้างวะเนี่ย แลกกับไปตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเหล็กไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยว ตรงนั้นมีรถว่ะมีรถให้ค้นนะมีรถให้ค้นเดี๋ยวผมจะไปค้นที่รถก่อนเฮ้ยมีรถเอารถเรานี่หว่าเอารถเรานี่ แหมรถเรานี่เองเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปืนแล้วก็แล้วกันนะครับกำจัดมันด้วยปืนนี่แหละ โอเคใส่อันนี้ก่อนตัวนี้ไม่เอาลบทิ้งโอเคเรียบร้อยไปลุย เอาเข้ามาดิเข้ามาดิก็ดีนี่เรียบร้อยนะครับผม มันต้องเจอปืนเอ้ยไอ้น้องหมาไอ้น้องหมาหิวอีกแล้วโอ้ยไอ้น้องหมาเหนื่อยอีกแล้วฝั่งด้านนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับผมโอเคเราต้องออกจากข้างนอกแล้วเดี๋ยวไปหารถก่อนโอเครู้สึกน้องหมาจะเหนื่อยนะครับมาให้อาหารอีกเม็ดนึงนะปลอบใจ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ไอ้ตรงนั้นก่อนนะครับที่โรงงานก่อน โอเคผมลืมเปิดไอ้ตัวนี้เมื่อกี้อ้าวมันยังเข้าไม่ได้เหรอแสดงว่าเราต้องไปเข้าไปข้างในจนสุดนะครับ เพราะว่ามันมีอีกเส้นทางหนึ่งอะที่ผมยังไม่ได้ไปเลยอะมันน่าจะเข้าอีกฝั่งนะโอเคนี่ไงตรงนี้อันนี้คืออะไร ต้องมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเหรอไอ้ตัวนี้ผมเก็บแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาที่ฝั่งนี้กันก่อน มีพลังงานไม่พออ๋อแสดงว่าเราต้องเอาเครื่องไอ้ตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาใส่อะดิเดี๋ยวผมต้องเอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาใส่ก่อนแล้วกันนะครับไปหาดูที่บ้านน่าจะมี โอเคผมต้องหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก่อนนะครับผมจำได้ว่าผมวางไว้แถวนี้นี่นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเคเดี๋ยวเอามาใส่ที่รถนะครับผมจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปวางไว้ในไอ้ตัวเครื่องนั้นนะ เพื่อให้เปิดประตูน่าจะใช่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวนี้ไปก่อนน้ำมันเหลือ 7% น่าจะไปได้อยู่มั้งเนี่ย โอเคเอ้ย ถอยหลังไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะโอเคเดินหน้าไปนิดนึงนะครับเหมือนจะชนศพนะไอ้ศพตัวนี้ไม่หายสักทีมันทำไมไม่ตายมันทำไมไม่หายวะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปที่ด้านล่างกันนะครับเพื่อเอาเดี๋ยวลืมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเลยเมื่อกี้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าลืมเดี๋ยวเราต้องมาเอาที่ด้านหลังนะครับโอเคเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนแล้วกันให้มันเต็มก่อนโอเคเดี๋ยวเอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปนะเอาผมกดรับไม่ได้วะ อ๋อหรือว่ามันใกล้กับไอ้ทางออกมากเกินไปวะเดี๋ยวนะต้องเลื่อนไปที่ข้างหน้าก่อนรู้สึกว่ามันจะใกล้กับทางออกเกินไปนิดนึงนะครับผม โอเคหักมาที่ตรงนี้เมื่อกี้ลงไม่ได้ โอเคได้แล้วน่าจะได้อยู่นะครับปึ๊บ อ้าวยังเอาไม่ได้วะเอาที่เหลือมันก็เอาได้นี่เอาตัวนี้ทำไมเอาไม่ได้วะ แสดงว่ามันไม่ให้เอาลงอะดิ เอาแล้วถ้าเราไม่เอาลงเราจะเปิดไอ้นั่นยังไงอะมันบอกให้ใส่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าเราไม่ต้องประดิษฐ์วะ งงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไอ้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เราเอามานี่ไงก็ยกได้นี่วะนึกว่าตัวเองติดบั๊กโอ้โหแสดงว่ามันไม่ให้ใส่นะครับผม หรือว่าอาจจะยังไม่ถึงกิจกรรมมันโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่ Echo 1 กันก่อนนะครับเพื่อดูว่ามีอะไรใหม่ๆไหมนะครับผมอาจจะมีภารกิจขึ้นมานะเพราะว่าเราโดนจับไปมันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ โอเคมาถึงแล้วเดี๋ยวลงจากรถก่อนนี่ไงไอตัวเนี้ยมันมาใหม่นะไอตัวเนี้ยจำได้มันไม่มีนี่ตอนแรกโอเคแสดงว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ทำไมคุยไม่ได้วะโอเคเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย เราคุมบริเวณนี้ไว้ได้แล้วเหมือนจะเป็นกองกำลังอะไรสักอย่างนะครับผมโหมันคุมไว้หมดเลยคุมอะไรวะมีแค่4คนเอง เหมือนจะคุยกับใครไม่ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาที่ไอ้นี่ก่อน ซื้อของกับไอ้นี่ก่อน โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ตัวนี้ ยังไม่ได้ไปเล่นเยอะเท่าไหร่นะครับยังไม่ได้ไปฟาร์มแต้มก็เลยไม่สูงเท่าไหร่โอเคน่าจะคุยกับใครไม่ได้นะไอ้นี่ล่ะต้องการฝึกซ้อม ต้องการกำลังเสริมอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนี่หว่า เราซื้อของจากมันไปแล้วนี่มันก็เลยไม่ให้เราซื้อแสดงว่าพวกนี้คุยไม่ได้คุยกับใครได้บ้างวะ โอเคผมเหลือไอ้ตัวนี้นะเหลืออยู่3อันนะครับเพราะว่าเราได้มา2อันเมื่อกี้นี่เดี๋ยวผมจะออกไปที่ด้านนอกกันก่อนนะครับไปที่ จุดพักรถนะครับผมเพราะว่าด้านนี้น่าจะไม่มีภารกิจหลักอะไรแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้ก่อนมันมีคนเสื้อเหลืองๆด้วยมันมีชุดเหลืองด้วย เฮ้ยเหมือนมัน จะแย่งทรัพยากรกันนะครับพวกนี้ แหมอุตส่าห์ว่าจะมาคุยกันซะหน่อย เดี๋ยวเราไม่ยุ่งดีกว่าเนาะเรามาฟาร์มของเรานะครับผมอุ้ยมันยิงกันว่ะมันยิงกันว่ะเดี๋ยวยิงกันยิงกันยิงกัน เหมือนจะเป็นเพราะเรานะครับผมเหมือนจะเป็นเพราะเราไปค้นของของมันนะเมื่อกี้มันก็เลยเปิดฉากยิงกันนะครับผมตายหมดเลยนะโอเค ตัวนี้มีอะไรไหมไม่มีนะครับผมโอเคไม่มีเราไม่เอานะอุ้ยรถตัวนี้ ตัวนี้มีปืนนะครับนี่ตรงนี้มีปืนเนี่ยไอ้ตัวนี้มีของดีนะค้นดูซิเฮ้ยทำไมค้นไม่ได้วะ โอเคมาค้นฝั่งนี้ก็ได้โอเคตัวนี้มีหินนะครับผมเดี๋ยวออกไปทำไมเนี่ยเอาหินก่อนเอาหินก่อนโอเค กล่องนี้ล่ะ โอเคมีชุดพยาบาลนะครับเก็บไว้ด้วยมาดูซิคนพวกนี้มีอะไรบ้างมีกระเป๋า อีกแล้วไอ้ตัวนี้ล่ะกระเป๋าอีกแล้วไอ้ตัวนี้ดูซิเอ้ยไอ้ตัวนี้มันรถนี่วะโอเคไอ้ตัวนี้นี่ไงนี่มีของนะครับผม โอเค เก็บไว้ด้วยเอ้ยไอ้ตัวนี้มันมีลวดนี่หว่าถ้าเก็บไว้หน่อยก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับปาน้องหมาไปฟาร์มต่อดีกว่าเราไปที่ค่าย Echo กันปะ